เคยเจอปัญหานี้บ่ครับพี่น้อง ฝาถังหายครับ นี่ เปิดแล้วจักเอาว่างไว้ไสบางที่เปิดแล้วนะครับว่างไว้ลูกน้องคาบไปกัดครับ อืม เมื่อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับมาเฮ็ดวิธีแก้ฝาถังหายครับ สิเฮ็ดจังใดครับ เข้าไปชมกันในคลิปเลยครับ ให้พี่น้องนำผ้าเทปนะครับ เทปพันสายไฟนะครับ มาเคี่ยนอ้อมปากถังครับ นี่ครับแบบนี้เด้อนี่ อ้อมไปเลยครับนี่แบบนี้ครับ อ้อมปากถังครับ กันน้ำฟิวครับนี่กันฟิวครับกันฟิวนี่ครับ ครับหลายๆรอบไปเลยครับ นี่ แล้วมันหนาบ่ครับ ถ้าหลายๆรอบให้มันหนาครับ นี่ อ่ะ หนาแล้วครับ อืม เทประมาณนี้นะครับ สิ่งที่สองก็คือขวดน้ำดื่มครับ นี่ พี่น้องตัดช่วงนี้นะครับช่วงนี้ครับช่วงนี้เด้อหรือว่าช่วงขนาดนี้ก็ได้ครับหลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับให้พี่น้องเกี่ยนขอบสวยๆนะครับใช้คัตเตอร์ครับเกี่ยนขอบ งามๆครับ งามๆเสมอกันนะครับเด้อ นี่ครับประมาณนี้ นี่ นี่ สวยแล้วครับให้พี่น้องนะครับสูบลงปากถังแบบนี้ครับนี่แบบนี้ครับนี่ โอ้สวยงามครับขั้นตอนต่อไปก็คือ ไฟแช็กครับ ร่นอ้อมด้วยครับ อืม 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 นี่ครับ ร่นอ้อมไหมครับ ใจเย็นๆนะครับตอนร่นใจเย็นๆร่นอ้อมเลยนะครับนี่เด้อตัวนี้ตัวนี้ก็สิฮัดเข้าไปหา ผ้าเทปมันบ่ครับผ้าเทปพันสายไฟเฮาครับ มันก็สิเพิ่มความแน่นนะครับ พอเฮาร่นเรียบร้อยเฮามาเทสเบิ่งครับบัดนี้ ว่าน้ำสิย่อยบ่ครับ โอ้ ผ่านครับแบบนี้ผ่านครับ น้ำบ่ย่อยครับ เฮาก็เปิดฝาครับเปิดฝา เวลาเวลาตอนเฮาใช้งานเฮาก็เปิดฝาครับ เทใส่แก้ว อืมหลังจากเฮาเทเรียบร้อยเฮาก็ปิดฝาครับ อืม บ่หัวครับบ่หัวแบบนี้ครับเป็นไงครับไอเดียแบบนี้ครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับเด้อผมก็จะนำสาระแบบนี้มาฝากพี่ฝากน้องเป็นประจำทุกๆมื้อนะครับ ขอบคุณหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องครับเจ้าของไอเดียครับขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ก็ขอตัวนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ